แม่นเพลงต้นบ่นะ
สวัสดีครับ
ครับ
นั่นครับ
ติดตามตลอดคนตลอด
ขอบคุณครับ
น้องกิน ล่าบ้านของเราซื้อบัตรนะฮะ
มีเวทีกลางเนาะ
วันนี้เต็นท์น้อง เต็นท์น้องวันนี้อยู่ตรงนี้
ขึ้นเวทีนี้เลยไหมวันนี้
น่ามาเต็นท์พอดีเลย
เต้นเต้นน้องอยู่ที่เวทีเลยค่ะวันนี้
ขนาดแดงอ่องต้องดีแบบว่า หน้าแดงอ่องต้องดีแท้
ผิวสุขภาพดีนะกิน
โอ้โหวันละแปดลิตร
น้องมา
ที่แปลว่าใช่ ทางเยียที่แปลว่าใช่ใช่ไหม
Yes or no ไม่ตอนแรกผมผมนึกว่าแต่เย็ดบางที มันก็เลยเป็นเย็ดบางที
ครั้งหนึ่งเวทีเขาตั้งบุญเขาเหรียญบุญเนาะ
แมนครับผมก็ยังมาตัดไม่ได้
แมนเวทีเขาอยู่หม่องสวนสวนสนุก
แมน
อันนี้มันขึ้นมา
โอ้โหเปลี่ยนปากได้เลย
ใครอยากเป็นส่วนหนึ่งของภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ
เออเดี๋ยวเลี้ยวเลี้ยว
อีหลามาหอดมาถึงแล้วครับพี่น้อง นะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ก็เริ่มทยอย หลังจากถ่ายรูปอยู่ด้านนอกแล้วก็เริ่มทยอยเข้ามานะครับถ่ายรูปกับพี่หลาเรียบร้อยแล้ว นี่
บอก
สวีดัสสวัสดีครับผม สวัสดีครับ <laughs> เจอกันจักเทือละจักครั้งแล้วครับนี่
แทบทุกครั้งแถวนี้แหละครับ
เจ็ดแปดครั้งแล้ว
ครับ
มาได้ก็ตามมาเนาะโอ้ครับ ฟังมาเมื่อนี้ที่แรกก็อยู่ฟังพุ่นเนาะ อ่าอยู่ฟังพุ่น
คือลานปูน อันนี้คือลานดิน
ล้านปูนมื้อนี้ล้านดินก็จะไงกุ๊บจังหน่อย
ไงง่องอ่ะ
ไงง่องไงล่ะมื้อนี้ ล้านดิน ลากันมาแล้วครับพี่น้อง ค่ำขึ้นนี่อยู่ห้างเพชรบางพลีนะครับ บางพลีพี่น้อง มืออื่นก็ไป กับวัดบางปริงนะครับวัดบางปริง เดือนสิบสองวัดบางปริงครับถ่ายภาพยนตร์ไคโอนะครับมืออื่น นะไปอยากไป ครับ สัมผัสกับทีมงานดารา มาไล่เลยครับมืออื่นนะครับ กลับไปได้นะครับพี่น้องนะครับชมฟรีชมฟรีนะครับมืออื่นครับ
ครับ เปิดฮะ
ลามาตั้งเวทีกับมาล่อเช็คเศร้าครับพี่น้อง
เบสฮะ
ครับ อันใจเอาอะไรมาให้เนาะอะไรเนาะนะ
เบสว่าไง เบสไม่มีสัญญาณมา คีย์บอร์ดครับ สองครับ จานบางครับ โทษครับ
กองอย่างเนาะมาจากนอกพะนะการใช่ป่ะ ได้ยินเราบอก
ยกเป่าครับ
ทอมโบและเพลงครับ จากเหยียบเพลงครับ จากเพลงจีนเพลงครับ เป็นเดอร์โอเค โอเค ลองมาสัมภาษณ์ในเฟซบุ๊ก เป็นน้ำลายหรือเป็นน้ำเอง เบียด เบียดลองมาสัมภาษณ์ในเฟซบุ๊กครับ
เอฟ ซี มาหา ให้ทิปพร้อมให้ทิปพร้อม <laughs> อลิส
เอฟซีใหญ่ตีเบิ้ง
เอฟ ซี มาหา
บอกบอกใช่ไหมโอเฮง บอกใช่ไหมโอเฮง
โคตรแท้ลูกอาจารย์บอสแม่
อ๋อตอนตัดสายเขาอยู่แต่ละไอ้เฟซมันเป็นน้ำลายบอล ลองถอดออกจากเอฟเฟกมันสิตับตุบตับบ่ ไล่ไล่เมียนไหม
เด้งขึ้นให้พ่อแม่
เออตุบตับอยู่ไล่กับเขา เออไล่เขาครับ
เอาไว้ด้วยล่ะ แบบแบบเมื่อกี้ไหมฮะ อันนี้ก็ว่าหูยูกัน
เอฟ ซี ตัวน้อยอยู่นะ <laughs> เอออลิส
ยืนลูก stand up อะ sit down sit down น้องทำถูกแล้วเมื่อกี้
อย่าอย่าขึ้นไปหาเฮ็ดจังได๋เฮ็ดจังได๋เฮ็ดเบิดพุ่นล่ะ
เปลี่ยนประกอบ นะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เอาเอาเมียนไปเสียบเปลี่ยนตามไปมาเบิ่ง เบิ่งเทียเบิ่งทีละสเต็ป
เรียงแถวกันเอาเงินมาให้คือเก่าพี่น้องบรรยากาศ หน้าเวทีครับ คิดว่ามื้อนี้คนก็สิ หลาย
พอแย่ถิ่มแล้ว
เออเขา
คนหลายทุกมื้อครับพี่น้อง
พอแย่ลาถิ่มแล้ว
เราก็เป็นลูกฟุตบอลดี
เดี๋ยว เอออันนี้เสียบตรงมันก็ครับ อ่าแต่ว่าไล่มันเป็นอย่างเป็นอีกทีเอฟเฟก อ่า มีแล้ว
เบิร์ดค่าแล้วเป็นบอ
ก่อนนะไป มันตัด
ผลค่าแล้วก็สิกินบักม่วงดอก
แสดงว่าไฟมัน
อาเบิดแล้วท่าน
มันตัดตอนไหน
ลาบ่เป็นหยังลาโอเค แม่ล่ะโอเคดี
อ่ะขอบคุณทุกการติดตามครับขอบคุณทุกแรงแชร์กำลังใจครับช่องน้องจินลำเพลิน Official ครับผม พบกันคลิปใหม่พี่น้องสวัสดีครับ
ความหมายแล้ว ลาบ่แม่นคน